เทศบาลเมืองมหาสารคามให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลหลักเมือง จังหวัดราชบุรี วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมอาเซียน โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้ นายภาณุเดช เจริญพันธุวงศ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลหลักเมือง นำโดย นายสินาถ รุ่งจรูญ นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง พร้อมคณะ การศึกษาดูงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อนำอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออถล.ไปทัศนศึกษาดูงานในสถานที่จริง จากผู้ที่มีประสบการณ์ เพื่อจะได้นำมาเป็นแนวทางการพัฒนาองค์กร ตามกรอบแนวคิดเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนทั้ง 4 ด้านได้อย่างยั่งยืน บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น เป็นกันเอง พร้อมเปิดเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์
ยอดจริงๆนะต้องยอมรับว่า เทศบาลสารคามเนี่ย มีเรื่อง vision แล้วก็มี process ที่มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ต้องยอมรับที่ เราก็ทำเหมือนแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่บางอย่างที่ของเราไม่มีเราก็จะเอาของสารคาม ไปรวมกับของเราเพื่อท้องถิ่นของเราจริงๆนะครับแบบนี้
เทศบาลหลักเมืองนั้นแสนดีใจ ที่ท่านให้ความรู้ คู่กับ เรา เราสัญญา ว่ากลับไป จะทำตาม ที่มหาสารคามท่านถามไทย ถ้าท่านว่างมีเวลาไปเยี่ยมเราจะดีใจ เทศบาลหลักเมืองน้องชัยและต้อนรับท่านทุก คนขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ